ย ควันแหม รวนทรวนทรวนอยู่จ้า แซ่บแซ่บนำเจ๊อ้วนเด้อจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาผัดผัดผัดกวางตุ้งจ้า ไปเลยจ้า กระเทียมจ้า แป๊บ กระเทียมนะจ๊ะ ว้าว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  กระเทียมเสร็จ ใส่หมูลงไปจ้า แป๊บนึงนะจ๊ะ จ้า ว้าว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  ใส่น้อง มาซอยที่ทำกับข้าวแล้วจ้า รอแป๊บนึงนะคะ อ่ะ เนี่ย รอแป๊บนึง รอแป๊บนึงจ้า จ้าน้อง เสร็จแล้วเราก็ใส่ชูรส ชูรสลงไปจ้า ซอสภูเขาทอง หอยจ้า ขาดไม่ได้เลยจ้า อูมามิจ้า นี่ ทำอะไรบ้างจ้า แซ่บหลายแซ่บหลายจ้า อู้ คนจ้า คนจ้า ให้เข้ากันจ้า แล้วก็ตามด้วย สีสันจ้าน้อง โอ้ย ครับ คนลาย คนลาย เข้ากันจ้า คนลาย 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 คนลายจ้า เยอะ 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 จ้า ใส่ผักกันจ้า สวยงาม เลิศล้ำ เยอะ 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 ว้าว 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 คนจ้า คน รอสุกจ้าพี่น้อง จะแซ่บ จะแซ่บ มาแซ่บเลยจ้า เอาเลยจ้า มากินนำเจ๊อ้วนจ้า แซ่บๆ นำกันพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ควันแหม รวนทรวนทรวนอยู่จ้า แซ่บๆ นำเจ๊อ้วนเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง มา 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 มากินนำกัน เบิ่งสิ โอ้ย กิน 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 กินแซ่บๆ เอา แซ่บ